นักเรียนเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะใน วิชาภาษาไทย นะคะสัปดาห์ที่ 14 นะคะแต่เป็นคาบเรียนที่ 4 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คาบนี้เป็นคาบที่เราจะต้องทบทวนแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้หนู ฝึกเขียนคำอ่านคำจากบทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะ แบบฝึกหัดนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัด ที่ คาบเรียนที่แล้วคุณครูให้แบบฝึกหัดไว้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า ลักษณะของเด็กดีที่หนูหามาเพิ่มเติมเนี่ย ในจากบทกลอนเด็กดีเนี่ยทำดีมีอะไรบ้าง นะคะ เดี๋ยวหนูดูนะคะว่าเหมือนกันไหมใครไม่เหมือนไม่เป็นไรถ้าลักษณะของเด็กดี นะคะ มาดูข้อ1นะคะลักษณะของเด็กดี ต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง นะคะในบทกลอนนั้นนะคะต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง ประโยคที่2คือมีน้ำใจ นะคะ เชื่อฟังผู้ใหญ่ เก็บของได้คืนเจ้าของ ช่วยทำงานบ้าน มีความประหยัด รักเพื่อนพี่น้องและผู้อื่น ข้อสุดท้ายมีความสามัคคีกันนะคะใครมีมากกว่านี้ เรียกว่าเก่งมากเลยนะคะ ใครมีไม่เหมือนคุณครูแต่บางข้อความเนี่ย บ่งบอกถึง เป็นเด็กดีก็ใช้ได้ไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปเราจะดูแบบฝึกหัดต่อไปแล้วนะคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดของครั้งที่แล้วที่คุณครูให้เป็นการบ้านนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนเนี่ยต้องถูกหมดทุกคนเพราะว่าส่วนมากนักเรียนเนี่ยเป็นเด็กดีอยู่แล้วนะคะอาจจะได้ข้ออื่นที่มากกว่านี้ นะคะถือว่าเก่งมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเขียนคำจากคำอ่านต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าเราเรียนไปบ้างแล้วและเป็นคำที่หนู เคยเขียนไปบ้างแล้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันถ้าผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ข้อ1ธรรมชาตินะคะธรรมเนี่ยออกเสียงมะแสดงว่าธรรมหนูต้องใช้รอหันทอทงรอหันและมอม้าเพราะมันออกว่ามะแสดงว่าต้องสะกดด้วยมอม้า นะคะ ธรรมชาติชอชาติเหมือนธงชาตินะคะชออาตอเต่า สระอิค่ะธรรมชาตินะคะ ต่อไปข้อที่2พรรคพวก พรรคพวกหมายความว่ามีเพื่อนเยอะนะคะฉะนั้นพรรคเนี่ยเราต้องหา เพื่อนมาเยอะๆก็คือใช้รอหันรอสองตัวสะกดด้วยคอควายนะคะ พรรคก็เป็นพอรอหันแล้วก็คอควาย พออวกอพวก พรรคพวกนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลาหนูทำ5 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน นะคะคุณครูให้โอกาสหนูทำก่อนคุณครูยังไม่เฉลยนะ เรามาดูเฉลยกันนะคะเขียนคำจากคำอ่านต่อไปนี้ นะคะที่คุณครูให้หนูทำตั้งแต่ข้อ3ถึงข้อ9ว่าถูกต้องไหมนะคะข้อ1ธรรมชาติคุณครูอธิบายไปแล้วนะคะเรามาดูเขียนถูกไหมคะ ธรรมชาติเห็นไหมคะธรรมสะกดด้วยมอม้านะคะอ่านว่าธรรมชาติ ข้อที่2พรรคพวกพรรคพวกแสดงว่ามีเพื่อนเยอะฉะนั้นพรรคเนี่ยต้องใช้รอหัน นะคะก็เป็นพอรอหันและคอควายค่ะพรรคพวกนะคะ ข้อ3อัศจรรย์ค่ะสิ่งที่แปลกประหลาด มหัศจรรย์มากนะคะ อัศจรรย์อัศะแสดงว่าสะเนี่ยอัดต้องสะกดด้วยสอ ฉะนั้นเรามาดูซิว่าจะเป็นสออะไร นะคะ อัศจรรย์ นะคะอัศะเห็นไหมคะออ่างแม่กัดสอสลาค่ะ จันใช้รอหันและยอยักษ์การัน อ่านว่าอัศจรรย์ ข้อ4ง่ายมากสตางค์ใช้ทุกวันเลยนะคะ ฉะนั้นสตางค์เนี่ย เวลาเราเขียนคำเนี่ยเราต้องตัดสระอะทิ้งไปและตางเหมือนเดิมแต่เพิ่ม ตัวอะไรมาคะเราต้องเพิ่มตัวการันเข้ามาเราจะใส่อะไรการันดี ดูค่ะ สตางค์เราใส่คอควายการันนะคะ ต่อไปข้อที่5อนุญาต นะคะคำนี้เหมือนเราจะเจอบ่อยนะคะอนุญาตเนี่ยไม่ใช่ญาติพี่น้องนะอย่าไปใส่สระอินะคะเพราะเราไม่ใช่ญาติเพราะว่าอันนี้แค่เป็นอนุญาตฉะนั้นอะเนี่ยเราตัดสระอะทิ้งไป นุใช้เหมือนเดิมนะคะญาติ ตัดสระอิไปเพราะว่าเราไม่ใช่ญาติพี่น้องแค่อนุญาตนะคะฉะนั้นอนุญาตจะไม่มีสระอิ นะคะ ข้อที่6สุดจริตเขาอ่านว่าสุดจะใช่ไหมคะสุดสะกดด้วยจอจาน นะคะเขาอ่านว่าจะแสดงว่าสุดสะกดด้วยจอจานและข้อหอรออีดอริตถ้าเป็นอักษรกลางเห็นไหมคะจอจานเป็นอักษรกลางตามด้วยอักษรต่ำรอเรือ ฉะนั้นเวลาเราอ่านเนี่ยเราต้องเอาหอหีบมาช่วยอ่านอยู่แล้วแต่เวลาเราเขียนคำปุ๊บเราจะต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ นะคะเราจะต้องไม่ต้องการแล้วเวลาเราเขียนคำเราไม่ต้องการให้ หอหีบมาช่วยแล้วเราต้องตัดเขาออกไป ตัดสระออกไป นะคะต้องเป็นสุดจริต นะคะ ข้อที่ 7 สามัคคี สาเหมือนเดิมแต่มักเนี่ย เราต้องสะกดเปลี่ยนตัวสะกดใหม่นะคะมันไม่ใช่ตัวสะกดที่ตรงมาตราเรามันต้องไม่ใช่กอไก่มันอยู่ในมาตราแม่กบ นะคะออกเสียงกอไก่แต่ไม่ใช่กอไก่ นะคะดูนะคะว่าถูกต้องไหม เป็นสามัคคี นะคะ ข้อที่ 8 ประเทศชาติประเหมือนเดิมเลยค่ะอย่าไปตัดของเขาทิ้งนะคะใช้รอเรือเหมือนเดิมประแล้วก็เทศ นะคะสระเอทอทหารและสอศาลาค่ะเทศเหมือนประเทศไทยอะค่ะ และชาติก็ชาติของเรานั่นแหละฉะนั้นต้องมีสระอีด้วย นะคะเป็นประเทศชาติ นะคะ ข้อที่ 9 ซื่อสัตย์ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะ เด็กต้องมีความซื่อสัตย์ นะคะซื่อเหมือนเดิมแต่สัตว์เนี่ยจำไว้ว่าสัตว์เนี่ยไม่ใช่สัตว์ที่เราเลี้ยงถ้าสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยเราจะใช้วอแหวนการันแต่ความซื่อสัตย์เราต้องใช้เปลี่ยนตัวการันเป็น ยอยักษ์การันนะคะ9ข้อ ถูกหมดเลยไหมคะ9ข้อ ใครถูกหมดเลย ยอดเยี่ยมมากสุดยอดมากเราฝึกบ่อยๆนะคะเขียนบ่อยๆนะคะ และเรียนตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นการอ่านคำนะคะคุณครูกำหนดคำให้ เรื่องเกี่ยวกับ เครื่องหมายวรรคตอนหมดเลยเพราะว่าเวลาเราเรียนไปเนี่ย คุณครู อธิบาย การเขียนให้นะคะฉะนั้นหนูออกเสียงแล้วหนูต้องมาฝึกอ่านให้เป็นนะคะ ว่าแต่ละคำหนูจะต้องอ่านอย่างไรบ้างคุณครูให้เวลาหนูทำ นะคะ5นาที นานไปไหมคะ9ข้อง่ายๆเอง นะคะเดี๋ยวให้เวลาทำ เดี๋ยวเราให้เวลา5นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ตอนนี้ให้เวลาไปก่อน เรามาดูเฉลยกันแล้วนะคะ ข้อที่1นะคะ อ่านว่าทัน หนูต้องเขียนตรงตามมาตราตัวสะกดเลยนะคะทันหนูก็เขียนไปเลยทอทหาร ไม้หันอากาศนอหนูเลยทออนอทัน ทันและทอนางมนโทเนี่ยออกเสียงทอต้องใช้ทอทหารนะคะเวลาอ่านคำเป็นทันทะ คาดคอให้ใช้คอควาย คออาดอคาด นะคะถูกไหมคะ ข้อที่2อ่านว่าอัดสะ เจ รีอัดนะคะออะดออัดเพราะว่าสอสลาอยู่ในมาตราแม่กดออกเสียงเป็นดอเด็กฉะนั้นเวลาเราเขียน คำอ่านเนี่ยเราต้องเขียนตัวสะกดให้ตรงมาตรานะคะอัดสะสอเสือให้ใช้สอเสือนะคะออกเสียงสออัดสะเจรี เขาเป็นรอเรือเราต้องใช้รอเรือของเขาเพราะว่าเสียงรอเรือกับเสียงลอลิงไม่เหมือนกันนะคะ ข้อที่3อัญญประกาศ อัน อไม่หันอากาศนออันเลยค่ะนะคะยะยอให้ใช้ยอยักษ์นะคะอัญญประเขาเป็นรอควบกล้ำนะคะปรอปะมันควบกล้ำเราต้องใช้ปรอประ และกอาดอกาศค่ะอัญญประกาศ สังเกตการอ่านคำไหมคะเราจะใช้เครื่องหมาย มาช่วยในการอ่านเขาเรียกว่าเครื่องหมายยัตติพังหรือยัตติพังมาเขียนขั้นระหว่างคำอ่านนะคะ ข้อที่4นะ ขะลิขิตนะก็ใช้นอนหนูนออ่านนะ ขะขอนะคะไม่ใช่คอควายนะคอกับขอเสียงไม่เหมือนกันนะคะ นะขะลิขิตขออิดอขิตนะคะ ข้อที่5ปรัชนีปรัชนะคะรอเรือเป็นคำควบกล้ำนะคะ ฉะนั้นต้องเป็นปอรอเรือไม่หันอากาศดอเด็กค่ะเพราะสอสลาอยู่ในมาตราไม่กดต้องออกเสียงเป็นดอเด็ก ปรัชสะสอให้ใช้สอเสือ แล้วก็นออีนีปรัชนี ข้อที่6บุพสัญญาบุบบออุบอใบไม้บุบ พอให้ใช้พอพานนะคะพออาพะสันสออานอสันและยอให้ใช้ยอยักษ์ค่ะ ยออาญาบุพสัญญา ข้อที่7จุลภาคจุนจออุนอจุน ลออะละลอเขาเป็นลอลิงเราก็ใช้ลอลิงนะคะอย่าไปใช้ลอเรือนะคะ จุลภาค พอให้ใช้พอพานนะคะพออากอภาค ข้อ8ยัตติพังอันนี้มีไม่หันอากาศนะคะอ่านว่ายัดค่ะยอไม่หันอากาศดอยัดแล้วก็ตออิติ พอให้ใช้พอพาน พออะงอพัง ข้อที่9ไปยานน้อยไป เหมือนเดิมเลยค่ะยานต้องยออานอยานเพราะลอลิงอยู่ในมาตราแม่กลต้องออกเสียงเป็นนอนหนูนะคะ ไปยานน้อยน้อยตรงตัวเลยค่ะ นะคะ9ข้อเป็นไงคะถูกหมดไหมคะ9ข้อเพราะว่าเวลาอ่านคำเนี่ยหนูชอบอ่านเพราะว่าส่วนมากหนูจะอ่านได้ถูกต้อง นะคะ9ข้อถูกหมด9ข้อเลยแสดงว่าเก่งมากนะคะแต่ถ้าเกิดใครมีผิดบ้างไม่เป็นไรไปฝึกอ่านฝึกสังเกตทีละคำ นะคะทีละคำเดี๋ยวก็ได้ค่ะจากง่ายๆอ่ะเดี๋ยวก็ จากยากๆก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆจากใครที่ง่ายอยู่แล้วเนี่ยทำบ่อยๆจะคล่องค่ะ นะคะ ฉะนั้น สำหรับวันนี้นะคะ เรื่อง เด็กดีแล้วก็คุณครูทวนเครื่องหมายวรรคตอนจบลงแล้วนะคะในคาบเรียนที่ในชั่วโมง สัปดาห์ที่ 14 นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะขึ้นเรื่องใหม่ นะคะ สำหรับ สัปดาห์นี้นะคะคุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคาบเรียนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ